เบื้องลึกเบื้องหลัง ปากน้ำปรา
อะไรคะ
ว้าวซามา
จริงทำถึงนะ
กลับมาแล้วลูก ลูกมันก็ต้องดีใจที่เห็นแม่
กอดกันคนนี้ กอดอ่ะกอดกระโดมก่อนก็ได้
นี่พอแบบนี้
สวัสดีค่ะ เบื้องลึกเบื้องหลัง ปากน้ำปรา
อะไรคะ หันกล้องหนีก่อน ยังไม่เห็นแล้วเดินถอยหลัง
และเชิญพบกับ เบื้อง
ได้ดูรายการแรก
เบื้องหลัง และนี่คือผลงานของ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำหรอ
เขา คนอื่นทำเราไม่ได้ทำ
เอา
มันไม่มีแล้วตอนนี้รู้สึกเขินแล้ว
มีอย่างหนึ่ง นี่ เป็นไงบ้างคะคุณเจหลังจากที่ได้มา ดูเบื้องหลัง
ว้าวซามา
จริงทำถึงนะ
เพลงอะไร
เพลงอะไรนะคะ
ร้องไงนะ ตอนลูกชายมาเปิดทำตาอยู่ ความรู้สึกเป็นยังไง
ลูกชายมาก็ตกใจแล้วก็แบบ เป็นมันแบบหลายๆแบบ จะมีหลายอย่างก็เป็นแบบตกใจด้วยแล้วก็วิตกกังวลด้วยแล้วก็ดีใจด้วยค่ะที่ลูกเรากลับมาปลอดภัยเราได้เห็นหน้าลูก
กลับมาแล้วลูก ลูกมันก็ต้องดีใจที่เห็นแม่
เช็คเช็คหลบหลบ
จังหวะนี้อ่ะเจอแม่มันต้องวิ่งแล้ว
เช็คถูก
มันจะไม่มาค่อยๆเดินแม่ดีใจจังเลยครับที่เจอแม่ มันจะเจอแม่นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว มาแล้ว
มันเจอแม่ action นี้ การที่เห็นหน้ากันน่ะ มาเห็นหน้ากันน่ะสมมติวิ่งมาหานะ พอเห็นหน้ากันปุ๊บ มันต้องวิ่งแล้วแม่
ไม่ยกเข้านะ
แม่ พูด
แม่ลูกที่พัดภาค
เก็บปะ
เขาย่าน
ไม่ต้องห่วงอันนี้ยายเรา มันไม่ใช่ชื่ออะไรลูก
ชื่อจริงเหรอ
เออ
จุย
ไม่ใช่จุยอันนี้ยาย มันต้องสัมผัสมันต้องมีความ อันนี้คือลูกเราก่อนได้
ไหนพี่อาจารย์เราสาธิตการกอดหน่อยสิคะ
แล้วตอนพูดนะ
กอดกันคนนี้ กอดอ่ะกอดกระโดมก่อนก็ได้
นี่พอแบบนี้
แต่พอมาเห็นผลงานแล้วเนาะ ตัวเล็กๆแต่มันมีสิ่งหนึ่งนะคุณรู้สึกได้ถึงพลังงานที่หนูอยากจะทำมัน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ คือมันจะทำให้เรา อะไรก็ตามถ้าเราอยากกับมันนะถูกไหม เราอยาก เต้นอยากเรียนอยากเล่นอยากร้องเพราะความอยากอ่ะมันทำให้สิ่งหนึ่งที่ครูเห็นในแววตาของพวกหนูทุกคนคือ มันมีแววตาของความอยากกระหาย เก็บมันไว้ ละครเรื่องหนึ่งจะมีแค่พระเอกนางเอกได้ไหม ไม่ได้ ละครเรื่องหนึ่งอ่ะ ไม่งั้นเขาก็จ้างแค่นางเอกนางเอกสองคนแล้วถ่าย เล่นกันสองคน แต่ละครเรื่องหนึ่งมันจะสมบูรณ์ได้ทุกตัวละครมีผลหมดกับตัวแสดง เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ให้ทุกคนเนาะ ว่าถ้าเรารู้ว่าเราเป็นใครในขณะที่เรายืนอยู่อะ ทุกคนนะแม้แต่นักดนตรีก็ตามนะ เราเป็นเพื่อนพายุเรากำลังเล่นเพลงให้มันอยู่ เรากำลังคิดถึงมันอยู่ เรากำลังลุ้นกับชีวิตมันอยู่ ชีวิตมันน่ะมันไปออกทะเลเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นตายร้ายดียังไงอะ ถ้าอยู่ใส่ story ต่างๆเหล่านี้เข้าไป groove ที่หนูออกมาเนี่ย มันจะมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆโดยธรรมชาติโดยไม่ได้ปรุงแต่งเพราะเรารู้สึกกับมันจริงๆ เนาะ
ชนะเสมอหรือว่าแพ้
ชนะไหม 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 ชนะไหม
นี่ก็เก่งกว่าโดมอีกนะ
เออ
ก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมทำได้เต็มที่นะครับ
ชนะไหม
ชนะครับ ถ้าผมไม่เล่นโทรศัพท์ชนะ
พอเวลาถ่ายทำจริงอ่ะเขาจะเจาะเลยเขาจะมีกล้องหลายตัวมากที่ WorkPoint อย่างส่วนตัวที่พี่เคยถ่ายรายการนะ นิดเดียว แค่สีหน้าแววตาเพียงแค่เล็กน้อยเขาก็ จับพิรุธได้แล้วอ่ะเพราะคนดูทางบ้านบางคนเขาก็อาจจะเป็นโรคจิตเหมือนพี่ที่ดูแล้วก็จับผิด อย่างเนี้ยครับอาจจะ แบบแค่น้องไม่ได้ก็คือไม่ได้แต่พี่อยากให้ทุกคนตั้งใจแบบที่น้องๆตั้งใจแบบวันนี้ครับทุกคนเก่งมากเชื่อว่าทุกคนทำได้ขอบคุณครับ
นี่ ส่ง
ชิงช้าสวรรค์ 2024 ศุกร์นี้ พบกับการประชันที่จะหยุดทุกหัวใจในคู่ที่ 2 รอบลูกทุ่งคืนถิ่น ในการพบกันของคู่หยุดโลกแห่งปี 2024
สำหรับการร้องถ้าเทียบกับปากน้ำปราณแล้ว โอ้โห มันมีเด็กสองคนนี้เกิดขึ้นในแผ่นดินไทยได้เลย
ระหว่างโรงเรียนปากน้ำปราณวิทยาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
มีแฟนกับเขา หนึ่งคน
และโรงเรียนทีปกรณ์วิทยาพัฒน์มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานี
ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน
และโรงเรียนที่ 2 ที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบ 5 ทีมสุดท้าย ได้แก่
วันศุกร์ที่ 22 มีนาคม เวลา 6 โมงเย็นทางช่อง WorkPoint 23